สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Watermelon TH Thailand ค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Watermelon Jet Thailand นะครับ ก็จะมาลง Central Lab ทุก 2 ตัวละครนะครับ ลงทุกวันนะครับ เป็นคลิปสั้นขยันทำ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือโล่อลิสนะครับ ผมจะแบบไหนก็ได้ แล้วก็ Yellow Potion นะครับ <laughs> ประหยัดประหยัดนิดนึง ก็จะมีการสอนวิธีการต่อสู้กับบอส แล้วก็วิธีการป้องกันนะครับ ของผมจะอาศัยการป้องกันเป็นหลักนะครับ ในเมื่อเราป้องกันได้ เราก็ไม่ต้องกลัวบอสอีกต่อไปนะครับ ก็เอาเป็นแนวทางได้นะครับ หรืออาจจะไป mix เพื่อปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นของเพื่อนๆให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่างนะครับ เอาละตัวแรกได้ตัวอะไรนะ ชัดเลย ตั๊กแตน ไปตัวที่2กันดีกว่าครับ มารอบที่2จะได้ตัวอะไรนะ ตัวที่2ของเราก็ได้เป็น White Lady นะครับ เจ้า White Lady เนี่ยเป็นธาตุลมนะ แพ้ธาตุดินหนักมากนะครับ แต่ผมก็ใช้ไร้ธาตุตีเนาะ แล้วก็ skill ที่ควรระวังก็คือ Water Ball นะครับ อาจจะต้องมีเสื้อน้ำนิดนึง เพื่อป้องกันนะครับ ไม่งั้นเราจะปั๊มไม่ทันนะครับ มาเข้าช่วงตัวที่3โอ้ ได้เป็น RSX นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โปรดระวังนะครับ skill เรียกลูกน้องนะครับ กับ skill Earthquake จะหลอดไล่เท่าๆกันนะครับ ก็รักษาระยะห่างเวลาเห็นหลอดไล่นะครับ มาอีกตัวละครจะได้เป็นตัวอะไรเนาะตัวแรก 5 4 3 2 1 Mastering หากมองไม่เห็นตัวก็ฟังเสียงน้ำหยดนะครับ มาตัวที่2 5 4 3 2 1 ตัวนี้เราก็ได้เป็นบอส Garm นะครับ เราก็ถอยออกมาเพื่อเตรียมเสื้อธาตุน้ำและกันฟอสก่อนนะครับผม เพื่อที่จะได้สู้กันแบบไม่เสียปั๊มนะครับผม รักษาระยะห่าง Active Vacuum แล้วก็ Psychic Wave ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าอยู่ใกล้เกินประมาณ 4 ช่องนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่โดน Storm Gust นะครับ บอส Garm นะครับ หรือว่าฮาตินะ เป็นบอสธาตุน้ำเลเวล 4 เลยนะครับ แพ้ธาตุลมหนักมากนะ ถ้าอยากจะ boost damage ก็เรียกลูกลมเลเวล 2 นะครับ แล้วก็กด Passive Mode เลเวล 1 นะครับ เพื่อเปลี่ยน skill Psychic เป็นธาตุลมนะครับ จะได้ damage แรงมากๆ แต่ผมไม่เรียกนะครับ เพราะว่า Psychic ธรรมดาก็เข้า 100% นะครับ เรายอมเสียเวลานิดนึงนะครับ ไม่จำเป็นต้อง boost damage นะ หินธาตุก็แพงนะครับผม มาเข้าช่วงตัวที่ 3 นะครับ จะได้ตัวอะไรเอ่ยของวันนี้ 5 4 3 2 1 ไม่นะ Atroce ผมเคยได้การ์ด MVP ใบนี้นะครับ ผมไม่อยากซ้ำสองนะครับ แต่ก็ต้องกำจัดนะครับ เพราะว่าเขา drop ดอกเหลืองบ่อยมากนะครับ เจ้า Atroce นะครับ เป็นธาตุมืดเลเวล 3 นะ เป็น monster boss ชนิดสัตว์นะครับผมแพ้ธาตุ Holy นะครับ แต่ซอเราไม่มีเราก็ใช้ Psychic Wave แบบไร้ธาตุไปนะครับ ลุ้นดอกเหลืองกันดีกว่า เอาละน่าจะใกล้ตายแล้วล่ะ มาดูกันว่าได้ดอกเหลืองไหม 2 ดอก โอ้ย สบายแล้ว วันนี้ก็สวัสดีครับ